ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ถูกนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ วันต่อมาคือเป็นบ้าเลย
เป็นบ้าเลย
จำชื่อตัวเองไม่ได้ขนลุกจริงๆค่ะแฟนหนูได้ยิน
อุ้ย
วิ่งเลยค่ะ
เหรอทุกวัน
ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาตอนวันพระใช่ขอพรจากที่นี่แล้วคือไม่ต้องพาไปแล้วไม่ต้องพาฉันไปแล้ว
เหรอครับ สว่างเลยองค์ใหญ่นี่คือที่ขุดพบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อุ้ย โอ้นี่คือขุดพบที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
กราบนมัสการหลวงพี่นะครับ หลวงพี่สันติที่วัดมีพระกี่รูปครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สี่
อยู่เลยสี่รูปครับ
ครับ
ก็ชื่อเต็มๆชื่อวัดก็คือ
วัดปราสาททามจานครับ
ที่นี่มีปราสาทด้วย
ครับ
ซึ่งก็เป็นอโรคยาศาลเก่าแก่
ครับ
มีตำนาน
ครับ
นะครับ มายาวนานพอสมควร
ก็ประมาณ900 ปี
โอ้900 ปี นะครับ ผมต้องขออนุญาตหลวงพี่ไปชมหน่อยนะครับ
ครับ
เขาเรียกปราสาทเต็มๆอะไรครับ
ปราเขาก็เรียก ตามป้ายที่แบบ ที่ติดข้างทางเขาจะเรียกปราสาทสมอ
ปราสาทสมอครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าที่จริงแล้วมันชื่อว่าปราสาททามจาน
อ๋อครับ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตหลวงพี่ไปดูไปชมนิดหนึ่งนะครับหลวงพี่นะครับ
ครับครับ
ขอกราบนมัสการครับ
ครับ
ปราสาททามจานหรือปราสาทบ้านสมอ ตั้งอยู่บ้านทามจานตำบลสมออำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษห่างจากตัวอำเภอปรางกู่ 8 กิโลเมตร ถือเป็นอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาลรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วย ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นปราสาทของโบราณขนาดเล็กที่ยังมีความสมบูรณ์อยู่ไม่น้อย เนื่องจากเป็นปราสาทที่อยู่ห่างจากเส้นทางหลัก และดูเหมือนเจตนาหลบซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบๆในหมู่บ้านชนบท จึงทำให้เป็นปราสาทที่อยู่นอกสายตาของนักท่องเที่ยวทั่วๆไป แต่ทว่าภายใต้ความเงียบสงบดังกล่าวนั้น กลับมีเรื่องราวถึงความศักดิ์สิทธิ์ตลอดทั้งอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ต่างๆ มากมาย เป็นตำนานเล่าขานสืบทอดต่อๆกันมาครั้งแล้วครั้งเล่าทั้งภายในชุมชน และระหว่างชุมชนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงดังกล่าว ทามจานจึงไม่ใช่เพียงปราสาทนอกสายตาเท่านั้น หากทว่าทามจานคืออโรคยาสารที่บันดาลดีให้กับคนที่มาดี บันดาลร้ายให้กับคนที่มาร้าย และเห็นผลทันตาอย่างไม่น่าเชื่อ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาททามจาน
บ้านทำจาน
บ้านทามจานตำบ
ค่ะตำบลสมอค่ะ
ลสมออำเภอปรางกู่ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณฝนครับ คุณฝนนี่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลปราสาทแห่งนี้ครับ ซึ่งวันนี้จะกรุณาให้รายละเอียดกับผมนะครับ คุณฝนนะ
ค่ะเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
ครับ ปกตินี่ คนมาเที่ยวเยอะไหมครับคุณฝนครับ
ก็มาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
ปราสาทตรงนี้จะเป็นปราสาทที่อยู่ด้านในลึกที่สุดไม่ค่อยมีคนรู้จักอะค่ะ
อ๋อไม่ค่อยมีคนรู้จักอยู่ลึก
ใช่ค่ะ เป็นปราสาทที่อยู่ในตัวตำบล ในหมู่ในละแวกนี้จะมีปราสาทที่นี่เป็นปราสาทที่เดียวค่ะ แล้วก็ระยะห่างจากตัวปราสาทนี้ก็จะมีปราสาทปรางกู่ที่ห่างกันประมาณ10
อ๋อ
กิโลเมตรอะค่ะ
คนไม่ค่อยรู้จักด้วย
ใช่
อืม จริงๆที่นี่ก็คืออโรคยาศาล
ใช่ค่ะ เป็นอโรคยาศาลหรือเป็นโรงพยาบาลเหมือนปัจจุบัน ถ้ามีการมาขอพรเรื่อง
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็จะ
อ๋อ
มีสิทธิ์ที่จะหายได้อะ
โอเคครับ
ค่ะ
น่าจะสร้างขึ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7มั้งครับ
ใช่ค่ะ พุทธศตวรรษที่18อันนี้คือแผนผัง
อืม แผนผัง
เป็นประวัติปราสาททำจานโดยคร่าวๆนะคะ
อ
ปราสาททำจานหรือปราสาทสมอค่ะ
ืม ปราสาทสมออ๋อ
ใช่ค่ะ
เราเรียกปราสาททามจานหรือปราสาทสมอ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อครับครับตรงนี้เป็นศาลอะไรครับ
อันนี้เป็นศาลหลวงพ่อค่ะ
เหรอ
เป็น
ชื่อศาลอะไรครับคุณฝน
ชื่อศาลปู่ตาหรือศาลเจ้าพ่อหลังเหล็กอะค่ะ
โอ้ศาลเจ้าพ่อหลังเหล็ก
ตรงนี้ที่เป็นการมาไหว้พระขอพรได้ที่นี่นะคะ
อ๋อหลวงพ่อหลังเหล็กเนี่ยอัญเชิญมาจากปราสาทหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอัญเชิญมาจากปราสาท
อ๋อเชิญปราสาทปราสาท
ออกมาข้างนอก แต่ในบริเวณของท่านนี้เราสามารถขอตรงไหนก็ได้
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าบริเวณนี้เป็นของท่านที่ดูแลรักษาอยู่
ครับ
ที่นี่จะเป็นการขอลูกบนบานศาลกล่าว ขอตำแหน่งขอเงินเดือนได้หมดอะค่ะ
อ๋อบนบานศาลกล่าวขอตำแหน่งขอเงินเดือนขอลูก
ใช่ค่ะ
สอบเข้าทำงาน
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่มาขอพรกันเยอะไหมครับคุณฝนครับ
ได้หมด ก็มาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าในละแวกนี้ จะมีการ นับถือหลวงพ่อมาก แล้วการขอพรก็ได้ดั่งใจค่ะ
อืม มีประสบการณ์ ที่มาขอแล้วประสบความสำเร็จเยอะไหมครับ
ก็มีค่ะ
อืม พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
เหมือนกัน ขอลูกนะคะ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งขอลูก
ครับ
พูดถึงตัวหนูเองนะคะ
ตัวคุณฝนเอง
ใช่ค่ะ
ขอลูก
มาขอที่นี่ก็ได้ค่ะ
เหรอ
ขอลูกผู้หญิงก็ได้ลูกผู้หญิงนะคะ
โอ้แต่งงานกี่ปีครับไม่มีลูกถึงมาขอท่าน
ก็คือได้ลูกผู้ชายแล้วคนนึงแต่อยากได้ลูกผู้หญิงคือห่างกันอยู่ประมาณ10 ปีอะค่ะ
ห่าง10 ปี
ค่ะ
อยากได้ลูกผู้หญิงหมายความว่ารออยากได้ลูกผู้หญิงเป็นระยะเวลา10 ปีไม่ได้ก็เลยมาขอท่าน
ค่ะใช่ในละแวกนี้จะมีการมาขอถ้า มีลูกผู้ชายก็ได้ลูกผู้หญิงได้หมดเลย
แน่นอน
แต่สมัยที่แม่เสียใหม่ๆนะคะหนูเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อจะมาอยู่บ้านแล้วทีนี้ การที่อยู่ในบ้านนอกเราก็ต้องหากินใช่ไหมคะ
อ๋อหากิน
หากิน
ครับ
ต้องออกมาส่งกบส่งเขียดช่วงที่มีหน้าฝนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีนี้แฟนเดินเข้ามาในตัวปราสาทแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นวันพระ
มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
โอ้ย
ไม่รู้ว่านั้นเป็นวันพระ
ใจกล้า ฮะ
เดินเข้ามาแค่ตรงทางเข้ามาก็ได้ยินเสียงข้างในอะค่ะ
เหรอ
คือเสียงเดินสวนสนาม
เออ
ทุกวันพระนี้จะมีการเดินสวนสนามของ พระเจ้าชัยวรมันที่7นะคะเพราะว่าท่านเป็นทหาร
อุ้ยที่ปราสาทนี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
คุณฝนเล่นผมขนลุกอีกแล้วเนี่ย
ขนลุกจริงๆค่ะแฟนได้ยินเสียง วิ่งเลยค่ะ
เหรอ
คือแบบตั้งตัวไม่ทันว่าเสียงอะไร
แสดงว่ามาตอน กี่โมงครับตอนเย็นหรือตอนกลางคืน
ประมาณ น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งได้แล้วค่ะ
โอ้ยทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งเองค่ะ ยังสลัวสลัวอยู่เลยยังอันนี้คือได้ยิน
มาคนเดียว
มาคนเดียว
อุ้ย
โอ้ยอันนี้หนูก็ขนลุกเหมือนกันนะคะพี่
อันนี้ ยืนยันจากปากแฟนคุณฝนเลย
ใช่ค่ะยืนยันจริงๆได้ยินกับหูเลยแต่สิ่ง
โอ้โห
นี้คือมันเป็นสิ่งที่ลี้ลับเราไม่สามารถที่จะการันตีว่าได้ว่ามันจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากในตัวปราสาทหรือข้างนอกเราก็ไม่รู้แต่เป็นเสียงเดิน
แต่เป็นเสียงเดินชัดๆเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วเนี่ย
เหมือนทหารเดิน
โอ้ย แล้วทุกวัน
ในกรมในสวนสหาร
เลยทุกวัน
ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาตอนวันพระใช่ค่ะ
เลยครับ ในช่วงวันพระโอ้
ช่วงวันพระแล้วก็ช่วงมืดสลัวขึ้นมานี่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามาค่ะ
โอ้ เหรอครับ
ใช่ค่ะแน่นอน
นอกจากนั้นมีการมาขอโชคลาภอย่างอื่นอีกไหมครับ
ขอโชคลาภได้ค่ะ
เช่น
คือแต่ต้องทำตัวดีนะคะ
โอ้เหรอ
ถ้าเกิดว่ามาขอโชคลาภถ้าไปทำตัวเหลวไหลหลวงพ่อก็ จะไม่ให้เท่าไหร่อะค่ะ
อาจจะ
อาจจะมี
มีเหตุ
ทุกขลาภเกิดขึ้นมีเหตุเกิดขึ้น
มีทุกขลาภ มีเหตุเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้
มีขอรางวัลที่หนึ่งก็ถูกนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งสร้างกำแพง สร้างซุ้มประตูให้1,300,000 บาท
โอ้
ใช่ค่ะ
แสดงว่าถูกหลายล้าน
แต่นี่ อันนี้คือถูกใบเดียวคือถูก6 ล้าน
6 ล้าน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าตอนที่จะซื้อลอตเตอรี่คงจะ
เอ่ยถึงเจ้าพ่อหลังเล็กท่านศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ขนลุกอีกแล้วครับดูสิขนลุกอีกแล้ว
ค่ะแต่มีคนบอกหนูนะมีคนมาบอกหนูบอกว่า
<laughs> อุ้ย ครับ
ถ้าขอไปแล้วให้กรวดน้ำให้ท่านด้วย
อ๋อ
เอ่ยถึงท่านด้วย
มีตำนานเรื่องคนมาขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยไหมครับ
มีค่ะมีตาคนหนึ่งที่ตาบอดนะคะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะมาขอแล้ว แกบอกว่าถ้าขอได้จะทำผ้าป่ากฐินเข้ามาสร้างศาลา
เหรอ
ได้จริงๆค่ะ ค่ะ
หายเลย
หายจริงๆค่ะ
แกเป็นอะไรครับถึง
แกตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มีคนจูงพาไปเดินไปไหนก็ต้องมีคนพาไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แต่มาขอพรจากที่นี่แล้ว มาปีหลังนี่คือไม่ต้องพาไปแล้วไม่ต้องพาฉันไปแล้วสว่างเลย
สว่างเลย แกคนที่ไหนครับ
เป็นคนที่เมืองจันทบุรีค่ะ
คนเมืองจันทบุรี
ใช่ค่ะอำเภอขลุงค่ะ
หลังจากนั้นก็
ก็คือเข้ามาสร้างศาลาจนเสร็จ
จนเสร็จ
ใช่ค่ะแล้วก็สร้างเมรุ
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์ ครับโอ้โหเคยมีใครไปหยิบอะไรในปราสาทไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีเด็กผู้ชายนะคะ น่าจะเป็นอายุประมาณเกือบราวๆ25 ปีแล้วค่ะ
คนในหมู่บ้านนี้เลย
เข้าไปหยิบข้างในแล้วก็
หมู่บ้านนี้
ในหมู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วออกมานี้ วันต่อมาคือเป็นบ้าเลย
เป็นบ้าเลย
จำชื่อตัวเองไม่ได้จำพ่อแม่ไม่ได้
ทุกวันหายหรือยังครับ
ทุกวันหายแล้วค่ะก็คือ
หายแล้ว
เอาของที่ท่าน ที่เขาหยิบมาคืนท่าน
มาคืนถึงได้หายอุ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับคุณฝนพาผมไปกราบหน่อยครับไปชมหน่อยครับครับครับ
ใช่ ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมครับครับ
ตรงกากบาทนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของโรงพยาบาล
ครับ คุณฝนเชิญเดินก่อนเลยครับ นี่คือ
ตรงนี้จะเป็นซุ้มโคปุระนะคะ
โคปุระ
ที่เป็นห้องบัตร เราเข้าไปต้องทำบัตรใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงด้านในนี้จะมี2ห้องนะคะ
มีสองห้องนะครับเป็นโคปุระท่านผู้ชม
ใช่
ตรงกลางนั่นคือปราสาทประธาน
อันนี้คือปรางประธานคือ
ใช่ไหมครับ ปรางประธาน
หรือเป็นห้องตรวจโรคในปัจจุบันนะคะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ลานหน้าปราง ซึ่ง เราไว้นั่งรอเข้าไปตรวจโรค
โอเคครับ
เป็นเทวรูปที่ขุดพบค่ะ
แต่ว่ารูปที่ขุดพบก็คือองค์ไหนครับ
ทั้ง3องค์เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นพระเจ้า
องค์ที่ขุดพบก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงแก้วนี้ใช่ไหมครับ
ตรงที่นั่งตรงกลางเลยค่ะ
นี้ใช่ไหมครับ
องค์นี้นะคะ องค์นี้ค่ะ
โอ้องค์ใหญ่นี่คือที่ขุดพบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็องค์สีพระหัตถ์นะคะ
อุ้ย สีประหัตอยู่ตรงไหนครับ
ก็ขุด ตรงนี้ค่ะ
โอ้ตรงนี้มืดมองไม่เห็นเลยเห็น
อันนี้คือ อันนี้ก็ขุดพบนะคะ
คุณฝนเถิบนิดหนึ่งโอ้นี่คือขุดพบที่นี่เลย
ใช่ค่ะ อันนี้องค์นี้จะเป็นพระเจ้าชัยประมาณที่7นะคะ
พระเจ้าชัยวรมันที่7
ค่ะ
ครับ ตรงไหนอีกครับที่ขุดพบอีกครับ
ค่ะ ก็จะมีหลักศิลาจารึกที่ตั้งอยู่ข้างนอกอะค่ะ
ครับ นี่คือองค์ที่ขุดพบครับผู้ชม โอ้ยสาธุสาธุ ผู้ชมครับนี่คือพระ ไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาที่ขุดพบ ภายในปราสาทนี้นะครับ ครับคือองค์นี้นะครับ นี่คือพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาครับ ตถาคต ขุดพบที่ปราสาทนี้ แล้วนี่ก็อีก เทวรูปอีกองค์หนึ่งครับผู้ชม เผอิญว่าเรามาค่ำไปนิดนึงแสงไม่ค่อยมีครับผู้ชมครับ ฝนตรงนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นหลักศิลาจารึกนะคะ เป็นภาพจำลองนะคะ ภาพที่ตัวจริงเขาจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของอุบลราชธานี เป็นภาษาขอมหรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ด้านหนึ่งจะมีการบวงสรวงเซ่นไหว้ แล้วก็มีการทำงาน หรือคือแต่ก่อนใช้คนทำงานทั้งหมด
ผู้ชมอยากจะพบอยากจะเห็นศิลาจารึกตัวจริงนะครับ ก็ต้องไปชมที่พิพิธภัณฑ์ อุบลราชธานีนี่คือ หลักศิลาจารึกจำลองนะครับ
นี่เป็นกำแพงแก้ว
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่คุณฝน
เนื้อที่ประมาณ4 ไร่อะค่ะ
4 ไร่ก็คือภาย อ๋อไม่ใช่นอกปราสาทด้วยสิ
ใช่ค่ะ นอกปราสาทด้วย
นอกปราสาทด้วย
ด้านนอกก็จะมีบารายขนาดเล็ก
มีบาราย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพาผมไปชมนิดหนึ่ง บารายนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากผู้ชม นี่ด้านทิศตะวันตกนะคุณฝน
ค่ะ
โอ้ปราสาทนี้ยังสมบูรณ์เลยนะครับ
ยังสมบูรณ์ค่ะ อันนี้บูรณะอยู่3 รอบนะคะ
บูรณะมาแล้ว3 รอบ
ใช่ค่ะ
กรมศิลป์มาบูรณะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผู้ชมว่างๆมาชมนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ
ทั้ง3ด้านนี้จะเป็นประตูหลอกนะคะ
ประตูหลอก
ใช่ค่ะ ประตูหลอก
ครับ
อีกด้านหนึ่งจะมีการ แกะสลักเป็นทับหลังทับหลังแต่แกะไม่เสร็จนะคะ จะมีรูปอยู่
นี่ภาพจำลองหรือเปล่าครับ
อันนี้ตัวจริงค่ะ
อันนี้ตัวจริงเลยเหรอ
อันนี้จริงเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้แหละคุณฝน
ตรงนี้จะเป็นบรรณาลัยค่ะ มีต้นสำโรงกั้นไว้อยู่
อันนี้คือต้นสำโรงกี่ปีแล้วครับต้นนี้
ใช่ค่ะ น่าจะราวๆกับตัวปราสาท
เหรอ
ขึ้นมาพร้อมๆกัน
นี่นะ
ค่ะ
โอ้ยมันก็เป็นพันปีเลยฮะ
ไม่ถึง
เหรอ
ประมาณ800
800 ปีปราสาทนี้ประมาณ800 ปี
ค่ะ
ต้นสำโรง
ต้นสำโรงค่ะ
ต้นไหนกันแน่ครับสองต้นนี้
ต้นใหญ่อะค่ะ
โอ้ต้นใหญ่ผู้ชม
ค่ะ
นี่คือต้นสำโรงหรือต้นเล็กต้นอะไรครับ
ต้นเล็กนี่ไม่แน่ใจอะค่ะ
โอ
อันนี้ขึ้นให้ม่
โอ้นี่ยังไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็คือจะสร้างเป็น
อันนี้เป็นบรรณาลัยเป็น
บรรณาลัยแต่สร้างไม่เสร็จ
ห้องเก็บเอกสารหรือห้องคัมภีร์
ห้องเก็บเอกสารคล้ายๆห้องสมุดห้องอะไรเนาะ
ใช่
นะครับแต่สร้างไม่เสร็จ มีต้นสำโรงขึ้นนะครับ โอ้โห
สูงมาก
สูงมากต้นอายุเป็น
800 ปี
800 ปีจะ 9,000 แล้วผู้ชม
<laughs>
<laughs> ครับเป็น
น่าจะขึ้นมาพร้อมๆกับตัวปราสาทที่อยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะดันหินขึ้นไป
ดันหินขึ้นไป
ค่ะ ที่มีหินอยู่ข้างใน้
โอ ใช่ มีหินอยู่
ข้างใน
ภายในโพรงข้างในด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่คือสัญลักษณ์ยืนยันว่าต้นนี้อายุยาวนานจริงๆ
อยู่ ค่ะ <laughs> แล้วก็อยู่ที่ปราสาททำจาน
ครับ อยู่ที่ปราสาททามจานผู้ชมครับ มีอะไรครับคุณฝนครับบารายเหรอ
ค่ะ ด้านนอกจะเป็นบารายนะคะ
พาผมไปชมนิดหนึ่งครับ ชมบาราย
ตรงนี้เป็นบารายขนาดเล็กนะคะ อันนี้น้ำนี้ใช้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาโรคนะคะ เข้าไปใน ใช้น้ำนี้เข้าไปทำพิธีในการรักษาโรคข้างในอะค่ะ
ลึกประมาณสัก พอทราบไหมครับ
น่าจะ3 เมตรนะ
น่าจะ3 เมตร
ถ้าใครมาก็ เอาขวดน้ำมาด้วย ก็คือขอน้ำศักดิ์สิทธิ์จากตรงนี้ไปล้างมือล้างขา
อ๋อ
เพื่อให้หายเจ็บหายป่วย
โอ้ยผู้ชมครับอย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะครับเป็นปราสาท นะครับเป็นอโรคยาศาลก็คือโรงพยาบาลเก่าสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนำเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับ